ร้าน Smart Shop ร้านบริการจำหน่าย ไอ ดี และกล่องสุ่ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Toilet Tower Defense Bed Brawl Bathtub Tower Defense และรวมไปถึงทางด้านของ Pet Simulator X ราคาสุ่มเริ่มต้นเพียง หนึ่ง บาท อีกทั้งทางร้านยังมีรหัสไก่พร้อมเล่นการันตี unit ห้า ตัวของ map Toilet Tower Defense และรวมไปถึงระบบ ไอ ดี พาเติมซื้อตัวละครจาก map Toilet Tower Defense หากน้องๆคนไหนสนใจนะครับผมนะสามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ใครที่อยากได้ผลปีศาจถาวรฟังทางนี้เลยนะครับผมนะที่ร้าน Bajodshop เขามีบริการกดผลปีศาจ game pass ราคาถูกเป็นร้านของ พี เอ นะครับผมนะฮะไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แถมทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันคุณภาพนะครับผมนะรวมไปถึงกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับผมนะฮะราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่ง บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะและทางร้านยังมีไอดีไก่เพชรแบบ Anime Adventure ราคาถูกอีกด้วยหากใครสนใจใช้บริการนะครับผมนะสามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ร้านข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักกันเลยนะครับผมเดี๋ยวสำหรับใครที่เข้ามาในคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมา spoil กันอีกแล้วนะครับผมนะฮะซึ่งการ spoil นี้ก็แบบว่าเออเยอะไปไหมนะครับผมแต่สำหรับเดือนนี้ของเรานะครับผมนะช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ยสามสี่ spoil แล้วนะครับผมนะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะอัปเดตมาเมื่อไหร่เนี่ยแต่ส่วน spoil เนี่ยมาบ่อยเหลือเกินนะคุณผู้ชมสิ่งแรกเลยนะครับผมนะที่เราจะพูดถึงเกี่ยวกับคลิปวิดีโอนี้นั่นก็คือเรื่องของการที่ทาง จี เอ็ม นั้นแก้ bug บางอย่างเกี่ยวกับเรือนะครับผมนะฮะก็เป็นการยกระดับเรือทำให้มันนั้นเออน่าเล่นน่าขี่มากขึ้นนั่นเองนะครับผมนะแต่ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการซ่อมเรือด้วยหรือเปล่านะครับผมนะเหมือนเกมบางเกมนั่นเองนะคุณผู้ชมฮะแต่ไม่เป็นไรหรอกนะครับผมนะถ้าเราจะไปทับจะไปซ้ำกับใครเขาเนี่ยขอให้มันดีกว่าก็เพียงพอแล้วนะคุณผู้ชมฮะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมายกตัวอย่างให้ดูนะครับผมนะฮะว่าการที่เรานั้นนะครับผมนะฮะขี่เรือในปัจจุบันเนี่ยกับในอนาคตที่มันจะมาถึงเนี่ยมันต่างกันขนาดไหนนะครับผมเอ่อน้องน้องอะไรนะ
ซิมเมอร์หนึ่งสองหนึ่งครับ
ซิมเมอร์หนึ่งสองหนึ่งนะครับผมนะฮะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราพาทางด้านของโชเฟอร์เนี่ยขับเรือกันเลยแล้วกันนะครับผมนะฮะว่าแต่เรือของเราอยู่ตรงไหนวะเนี่ยมันต้องเบิกจากทางข้างหลังตูดเรือไม่ใช่ตูดเรือ <laughs> ตูดเกาะใช่ไหมครับผมนะอ่าทางนี้ฮะเราเจอแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำการเสกเรือก่อนเลยแล้วกันนะครับผมนะเราจะทดลองให้ดูก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยเรือมันเป็นยังไงนะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปดูในอนาคตด้วยว่าเรือที่ถูกปรับมานั้นจะเป็นเช่นไรนะครับผมนะขออนุญาตเสกเรือก่อนเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราขับเรือพี่หน่อยเดี๋ยวพี่จะทำการทดสอบให้ดูนะครับผมนะว่าเป็นยังไงนะครับโอเคฮะเดี๋ยวเราขับเรือไปเลยไปนะครับผมนะฮะอ่ะโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราขับเรือหรือว่าเพื่อนขับเนี่ยเวลาเรากระโดดปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการไหลหนีออกจากเรือนะครับผมนะสังเกตดีๆครับเห็นไหมฮะเราจะไหลออกจากเรือเลยเวลาเรากระโดดนะครับผมนะฮะโอ้ยหยุดหยุดหยุดจะรีบไปไหนล่ะฮัลโหลรอด้วยเซ่นะครับผมนะฮะแต่ว่านะครับผมนะฮะในอนาคตที่ถูก spoil มานี้เนี่ยเขาบอกว่าเวลาเรากระโดดหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ในกิจกรรมในเรือเนี่ยเราจะไม่ตกเรือแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราใหม่รอบนะครับผมนะเวลาเรากระโดดปุ๊บอ่าเห็นไหมครับเราจะเฮ้ยเฮ้ยกูขยับไม่ได้ฮัลโหลเอาหยุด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 เฮ้ยโอ้โหเอาเอาบักบักกูออกไม่ได้ โอ้โห ทีนี้เรามาดูทางด้านของ spoil กันบ้างนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเขา spoil อะไรบ้างนะครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตอ่านก่อนเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมฮะจากการอัปเดตนะครับผมนะฮะ Sea Expansion นะครับผมนะอย่างต่อเนื่องผู้เล่นจะรักษาโมเมนตัมบนเรือได้อย่างถูกต้องนะครับหมายความว่ายังไงนะครับผมนะเวลาเราอยู่บนเรือเนี่ยเราจะมีแรงโน้มถ่วง หรือว่าจะมีความเป็นแบบว่าความสมจริงมากขึ้นนะครับผมนะฮะไม่ใช่ว่ากระโดดแล้วลอยตามลมแหมกูคนนะเว้ยไม่ใช่กระดาษใบปลิวนะคุณผู้ชมเออต่อมาเนี่ยผมนะเขาบอกว่ามันเป็นการแก้ไขที่ค่อนข้างเล็กน้อยนะครับผมนะเล็กน้อยจริงหรือเปล่านะครับผมนะถ้าเล็กน้อยจริงก็คงจะต้องอัปเดตไวๆดีแล้วล่ะนะครับผมนะฮะนะเรามีการพัฒนาที่สำคัญเพิ่มเติมที่วางแผนไว้สำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมนะคอยติดตามสิ่งที่จะเกิดขึ้นด้วยก็แล้วกันนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมนะฮะไม่ต้องบอกให้ติดตามกูก็ติดตามอยู่แล้วแหละนะครับผมนะฮะอยากรู้มากๆเลยว่าจะมีอะไรรอเราอยู่บ้างนะครับผมนะฮะต่อมาเนี่ยเรามาดูทางด้านของคลิปวิดีโอกันบ้างนะครับผมนะฮะว่าเขาจะสื่อถึงอะไรนะครับผมนะก็คือเป็นระยะเวลา ยี่สิบเจ็ด วินาทีนะครับภายใน ยี่สิบเจ็ด วินี้ผมนะเขาก็จะเป็นการโชว์แล้วก็แสดงว่าเฮ้ยเราอยู่บนเรือเนี่ยเวลาเรากระโดดหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะไม่ลอยตามลมแล้วเห็นไหมฮะอ่านะครับผมนะก็คือกระโดดลงก็ก็ลงเลยนะครับผมนะแต่ซึ่งก่อนหน้านี้ผมนะที่พี่ทำให้ดูเนี่ยก็คือปัจจุบันเนี่ยมันยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับผมนะก็คือแบบว่าโดดแล้วปุ๊บก็ลอยตามลมเลยอะไรประมาณนี้เออนะฮะแต่ในอนาคตเนี่ยรับรองว่ามันดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผมนะแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นข้อมูลที่สำคัญอะไรมากมายนะครับผมนะเป็นการแก้ไขบั๊กต่างๆนั่นเองนะครับผมนะฮะและถ้าในอนาคตนะครับผมนะมีการซ่อมเรือเกิดขึ้นเนี่ยพี่มองว่าก็น่าจะดีไม่น้อยเลยนะครับผมนะอย่างเช่นทำลายต้นไม้เพื่อให้ได้เศษไม้มาเพื่อเอามาซ่อมเรืออุดเรือรั่วนะครับผมนะอะไรประมาณนี้ก็น่าจะเป็นสีสันของเกมนะครับผมนะแต่ก็อาจจะเป็นเหมือนกับเกมเกมหนึ่งแล้วกันนะครับผมนะก็คือแบบ จี พี โอ นะคุณผู้ชมฮะถามว่าเหมือนได้ไหมเหมือนได้นะครับผมนะแต่ขอให้ดีกว่าก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะและในคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับข่าวสารข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะก็เอามาฝากคุณผู้ชมนั้นได้หอมปากหอมคอกันนะครับผมนะฮะพอได้หายคิดถึงอะไรประมาณนี้และคุณผู้ชมเองนะผมนะฮะมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับทุกคนน้อง
So you're still thinking.